คุณลุงเขาทำอะไรอ่ะ คุณลุงเขาแจกก้ามปูหรือเปล่า
หันหน้าหาแม่
อืม
โย่
อ้าว Pop It นี่มัน Pop It นี่นะ
แต่เราซื้อไปแล้ว
แต่เรามีสองอันแล้วคนละอัน อันนี้ Care Bear หรือเปล่า เหมือน Care Bear เลย
พ่อไปไปช้าง
เอ้า Baby Shark ไหนพ่อดูดิ อันนี้ที่คาดผม ที่คาดผมฉลาม ที่คาดผม Baby Shark ที่มันใส่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round all day long.
สวัสดีครับ ตอนนี้ข้าวหอมและข้าวตังอยู่ที่ร้านโมมิจิเคนทาโร่นะครับ เป็นร้านของฝากสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ข้างในด้วยนะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างข้างในครับ
มันกัดไง
เออเดี๋ยวมันกัดนะนะปูข้างบนกัดนะนะดูดูดูตัวใหญ่มากเลย อ้าว อ้าว
พ่อปูสองตัว
เอาปูสองตัวเหรอ
ไปดูดิเขาทำหน้าอย่างเงี้ย
เอ้า เอ้า ไปยืนคู่กันหน่อยถ่ายรูปหน่อยไปเร็ว เร็วถ่ายรูปเร็ว คุณลุงเขาทำอะไรอ่ะ คุณลุงเขาแจกก้ามปูหรือเปล่า
หันหน้าหาแม่
อืม
โย
โอ้
่
อ้าวยืนคู่กับลุงหน่อย ยืนซ้ายขวา ยืนคนละข้างลูกแล้ว
หันหน้ามา
หนูเห็นปลาหมึก
ใช่
โอเค ป้า
หนูเห็นปก
ป้าไปดูมีอะไรอีก โอ้นี่ครับจำลองถนนญี่ปุ่น มาเร็วเร็วเร็วไปดูเร็ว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 โอ้คนถ่ายรูปเยอะแยะเลย โอ้มีปลาหมึกด้วยครับ อืม โอ้จำลองถนนญี่ปุ่นนะครับ เออ อะไรลูก โอ้ปลาหมึกอยู่ข้างบนตัวใหญ่
พ่อปลาหมึกตัวใหญ่
เออปลาหมึกตัวใหญ่ แม่รถมาแม่รถมา รถมารถมาหลบก่อนเร็ว นู่น คนถ่ายรูปตรงนั้นเต็มเลย <laughs> เอาไป ไปไปไปเข้าไปดูในร้านนี่มีอะไรบ้าง โอ้ปลาหมึกเหรอ เฮ้ยคนที่ตามันดีจังเลย เอาไปเลยเดี๋ยวไปดูของฝากมีอะไรบ้าง โอ้เนี่ยนะครับ อันนี้คือร้านของฝากสไตล์ญี่ปุ่น โอ้ปลาหมึก ปลาหมึกเยอะมากเลย โอ้ยตุ๊กตาเพียบเลย
เจอแล้ว
ไหนดูสิ อันนี้คืออะไรของเล่นเหรอ อ๋อ
พ่อไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เหรอ อันนี้ของเล่นรถ
ชอบมันอ่ะ
หนูชอบเหรอ ไหนไหนพ่อดูดูสิ โอ้อันนี้ไดโนเสาร์ อ่ะไป อ่ะพี่ข้าวหอมไปไหนแล้ว ตามพี่ข้าวหอมไปก่อนเร็ว พี่ข้าวหอมอยู่ไหนเดี๋ยวพ่อไปดู
ปลาหมึก
เอาไหน อ๋อนี่ปลาหมึก ปลาหมึก หนวดปลาหมึก อะไรลูก โอ้โห เห็นปลาหมึกแอบอยู่นู้น ไปไปไปตามแม่ไปก่อนไปดู อะไรอ่ะ เอาอีกแล้วเหรอ อันเท่าไหร่อ่ะ แปดสิบบาท นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
บีบบีบ
มีนี่ด้วย
อะไรอะ
หมีเป็ด
บีบบีบที่บีบบีบ ป่ะหรือมีอะไรอีกแล้ว อืมเดินเบียดพ่อทำไมล่ะ พี่ข้าวหอมไปไหนแล้วดูดิ วนอยู่แต่กับของโอ๊ยเต่าเต่าเต่า วนอยู่แต่ของเล่นเราไปหาพี่ข้าวหอมก่อนอุ้ยตุ๊กตาสวย นี่ไงไม่ต้องคีบแล้ว
เออไม่ต้องพี่ก็ได้เอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้แน่นอนไม่ต้องคีบเนี่ย
ได้ของแน่นอนเออ
แต่ตุ๊กตาบ้านเราเยอะแล้ว
เหมือนกันเลยอ่ะ
โอ้ยอันนี้
พวงกุญแจที่เราจะคีบเออที่เราจะ
เก้าสิบบาท อันนี้ที่เราไปคีบมาเก้าสิบบาท
เนี่ยข้าวหอมเต็มเลยลูกที่เราจะไปคีบแล้วเราไม่ได้อะ
เนี่ยกล้องเนี่ยกล้องกล้องที่พยายามจะเอานี่ไง หนึ่งร้อยบาทอะกล้องที่เราหยอดตู้เหรียญอะหยอดเหรียญเนี่ย โอ้โห โอ้โห
โอ้โห มีของชอบเต็มเลย
อ้าว Pop It นี่มัน Pop It นี่นะ
แต่เราซื้อไปแล้ว
แต่เรามีสองอันแล้วคนละอันอันนี้ Care Bear หรือเปล่าเหมือน Care Bear เลย
หนูอยู่ร้านนี้กันไหน
อะไรอะลูกโอ้ยอันนี้เหมือนที่ข้าวหอมหยอดได้เลยอะ
หนูชอบอยากได้
เหมือนที่ข้าวหอมคีบได้อะ
อยากได้อ่ะ
ไม่ได้ลูกตุ๊กตาเราเยอะแล้วลูกไม่เอาหรอก
หรือเราเอาที่พวงกุญแจที่ข้าวหอมจะเอาไปห้อยก็ได้ลูก
เออ เออ
เนาะ
นี่อะไรอันนี้พวงกุญแจเหรอ
พวงกุญแจแบบกด
ตัวอะไรอ่ะ
เป็นอะไรกับพวงกุญแจ
พ่อนี่ตัวอะไรเนี่ยฮะ
ชอบไปที่กระเป๋า
อ่ะอันนี้ที่ไปบีบนิ่มๆไงลูก อันนี้มันเป็นที่บีบๆนิ่มๆอ่ะ เหมือนซาลาเปาที่พ่อซื้อไปให้ข้าวหอมมาที่มันบีบๆอ่ะ
ไข่
พอนานๆไปมันก็แตก
ไดโนเสาร์อันนี้ชอบ
อันไหน
ไข่ไดโนเสาร์อันนี้ชอบเขาบอก
เออไข่ไดโนเสาร์
อ่ะโอเค
เอาไข่ไดโนเสาร์อ่ะ
อ่าถือไปถือไป
พ่อดูก่อนพ่อดูก่อน
ให้ถือไป
จะเอาไข่ไดโนเสาร์
อ๋อไข่ไดโนเสาร์
โอเคโอเคค่ะ
อ่ะ
โอเคโอเคได้ลูก
อันนี้คืออะไรอะลูกพวงกุญแจอีกแล้วเหรอ
พวงกุญแจลูก อู้ มาดูดิข้างในมีอะไรอีก อู้
เอาถือมา
มีรถไขลานด้วย
ถือมาคนละหนึ่งชิ้นพอค่ะ
นี่มีเลโก้ด้วยนะครับนี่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 โอ้โห อ้าวนี่เหมือนของข้าวหอมเลยเนี่ยข้าวหอม
อืม
พ่อกระเป๋า
เหมือนเป็ดปีนบันไดเลย อืมอืมอืมรักรักเอาหน้าถูกใครเลยนะอืมชอบเหรอ ก็โอ้โห ดูซิมีอะไรอีกเนอะ โอ้ยตุ๊กตาเยอะจังเลย อืม ข้าวหอมนี่ก็เยอะแยะเลยนะพวงกุญแจเนี่ย ข้าวหอม อืม
ที่ผมน่ารัก
จ๋าโอ้ยนี่คาดผมน่ารัก จ๋าลูก ตัวอะไรตัวที่มันตายหน้าบ้านเราเมื่อเช้าเปล่า
ไม่ใช่ตัวเราอ่ะไข่ไดโนเสาร์ใจชอบค่ะ
ตุ๊กแก <laughs> มีอีกเหรอ
คืออะไรกันนะ มันแกะได้เปล่า
แกะได้ลูกเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์ก่อนลูก
อ๋อเดี๋ยว
โอ้ยอันนี้เหมือนของข้าวตังเลย เหมือนของข้าวตังเลยเนี่ย
เอ้า
เอา
ไม่ใช่
ใช่สิข้าวตังมีแล้วอันเนี้ย ค่ะลูก
มีแล้วอ่ะ
อะไรลูก
แต่บ้านน่ะ หนูมีอะไรบอก
มีอะไรจะบอก มีอะไรจะบอกพ่อ เยอะไปแล้วพวงกุญแจเราอะ แฟชั่นเหลือเกิน อืม
พ่อมันคืออะไร
มันคือ ยางรัดผมไงลูกอันเนี้ย
เหมือนตังก็จังเลยเนี่ย
อ่ะโอเค
เออใช่เหมือนยางรัดผมข้าวตังแหละ
คนละสองชิ้นก็ได้ค่ะพวงกุญแจ คนละสอง
เฮ้ยเก็บไว้ที่เดิมลูกเราไม่เอาลูกโอเคเข้ามาดูข้างในที่มีอะไรอีก
มันบุ่มบุ่มเอาอะ
อืมโอ้ตุ๊กตาเยอะเลย
ก็จาง
ใช่ตุ๊กตาเยอะเลย
ตายเยอะ
อันนี้กล่องอะไรอ่ะ กล่องอะไรไม่รู้นิ่มๆ
ป๊อปอิดป่ะ อะไรเคโร เคโรอะไร
Pop It กระเป๋า Pop It ป่ะ จ้าลูก อะไรลูก
ของคน
ทำไม โอ้ยตัวใหญ่เลยเหรอ
ใช่
ไหน อุ้ยน่ารักจังเลย สามร้อยห้าสิบบาทโอ้หนูหนูชอบไม่ได้หรอกลูกหนูมีเยอะแล้วตุ๊กตา
พ่อไปไปชาร์จ
เอ้า Baby Shark ไหนพ่อดูดิ อ๋อนี่ที่คาดผม ที่คาดผมฉลาม ที่คาดผม Baby Shark ที่มันใส่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย เก็บไว้โอเค ไป
พ่อไปไปชาร์จตัวใหญ่เลย
อ้าวมี Baby Shark ตัวใหญ่ด้วยเหรอ <laughs> โอเคไปเร็ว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  ไหนโอ้โห
สีชมพูสีชมพูเยอะมาก
อันนี้ Care Bear ใช่ไหม เหมือน Care Bear เลยอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
ใช่หรือเปล่า โอ้โหน่ารักอ่ะเออตุ๊กตาเขาดีด้วยนะ
เลยเนี่ย
เออ
แต่เราไม่ซื้อไป
อ้าวนี่มาริโอ
เหมือนก็จังเล่นเลยอ่ะ
เออให้ตังค์เลยเหรอ
พ่อ ตาลาม
ไหนโอ้โหตาดีอีกแล้วไปเจอสลามอีกแล้วโอ้ยสลามมีตัวอะไรอยู่ข้างในด้วย
ไปดูนี่มาอีก
สลามมีอะไรอยู่ข้างในด้วยมีตุ๊กตาอยู่ข้างในด้วย เออ ฮึบนี่ เอาพอยังครับพอยังครับเด็ก
เนี่ยเนี่ยข้าวหอมเนี่ย
ๆจ้าลูก อันนี้ไข่ของข้าวตังเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนลูกค่อยไปค่อยเปิด
มันใส่ได้ไม่เยอะลูกอันเนี้ยมันแบบ
ไปไหนล่ะ
เดียว
ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะได้ของเล่นแล้วเดินหนีแล้วเหรอ มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีกนะ โอ้ยมีเครื่องดื่มของญี่ปุ่นด้วย นี่ เป๊ปซี่ โอ้โหนี่เครื่องดื่ม อุ้ยเป๊ปซี่อะไรเนี่ยขวดสีดำๆ เสร็จยางพอกันยาง ฮะ ข้าวหอมเยอะข้าวหอมเยอะเหลือเกินเหลือเกินหลายชิ้นเหลือเกินอ่ะ
ไม่รู้อะไร
สามคนเลย
อืมสามชิ้นเลย
อันนี้อันนี้โพสต์อิทลูกอันนี้กระดาษโน้ตค่ะเอา
อันนี้อะไรพอดูสิ อ๋ออันนี้กระดาษโน้ตลูก ข้าวตังไม่ได้ใช้หรอกข้าวตังยังเด็กอยู่
ไปดูอย่างอื่นไป
อ่ะไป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 อ่ะแม่เอาตะกร้ามาแล้วใส่ตะกร้าข้าวตังใส่ตะกร้า โอเค
ข้าวหอมได้สี่ชิ้นแล้ว
โอ้ข้าวหอมสี่ชิ้นนี่เหรอ
ว้าวมีน้ำด้วยหนึ่งกระป๋อง
อืมเยอะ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 ไปแล้วโอ้นี่สติ๊กเกอร์
น้องหนึ่งอย่างเลยดูน้องมองนาฬิกา อ๋อน้องมองนาฬิกาดูสิ
อะไรลูก
เนี่ย
อืมซื้อไปก็ทิ้งลูกไม่เอาหรอก อุ้ยอันนี้เหมือนเต่าที่กินนี่ของข้าวหอมเลยเนี่ย
เออ
เนี่ยเหมือนเต่ากินถั่วเนี่ย
อ่ะโอเคอ่ะไปเดินไป
ดูสติ๊กเกอร์เป็นแผง เป็นแผงเลยสติ๊กเกอร์เยอะมากเลย
นี่เอาแบบนี้เอาวางแบบนี้เออเอาวางแบบนี้ เออเออ
โอ้ยนี่อมยิ้ม อมยิ้มอันเล็กๆ อืม นี่อะไรอ่ะ ลูกอมอันเล็ก
ลูกอมอันเล็ก
ลูกอมอันเล็กอ่ะ
น่ารักจัง
อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ช็อกโกแลตแน่เลย ไหน โอ้ลูกอม ลูกอม <laughs> ไข่ลาน
สามห้าบาท
อืมไป
สามห้าบาท
เอาไปกินหรือเปล่าอ้าวใส่แล้วใส่แล้วใส่ตะกร้าไปแล้ว ทำเป็นเนียน ทำเป็นเนียน
ข้าวตังอ่ะ
ไปไประวังชนขนมเขาตกนะ ไปไปเดินไป เกมอะไรเกมกดน้ำ อะไร ขนม ไปไปไปเดิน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 ตามแม่ไป
เอาวางวางค่ะวางใส่วางใส่
อืม
อุ้ยมีไข่เดียวเหรอคะ ไข่เดียว
อืม
ไข่ไข่อะไรลูกไข่ไดโนเสาร์
<laughs> ไข่ไดโนเสาร์
อันเดียวใช่ไหมคะ
ข้าวหอมเอาโอเค
ไหนของหนูมีอะไรมีอันนี้ใช่ไหม
อ้าวคลิปนี้เราต้องลากันไปก่อนนะครับฝากกดติดตาม ฝากกดติดตามข้าวหอมกับข้าวตังด้วยนะครับ อ้าวบ๊ายบายข้าวหอมข้าวตัง อ้าวอ้าวยังยังยังไม่อยากจะว่าอะไรลูก โอ้ยปูตัวใหญ่ อ้าวคลิปนี้เราต้องลากันไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ข้าวหอมกับข้าวตังด้วยนะครับสวัสดีครับ อะไรลูก เอาปลาหมึกยักษ์โอ้ยไปดีกว่า ไป เอาไปเราไปกันดีกว่าครับ โอ้โหวุ่นวายมากเลยครับตอนนี้ครับ เอาเจอปลาหมึกอีกแล้ว อันนี้ร้านอาหารโอ้ ใช่
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round all day long.